ความรักที่มีให้กับน้องคนนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรแม่แม่พี่พี่ๆร้องได้ร้องตามกันได้ทั้งหมดนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอเวลาตรงนี้นะครับ มีการถ่ายรูปบ้างนะครับ พูดคุยสนทนาบ้างนะครับ
อะไรนะฮะ อ๋อถ่ายถ่ายรูปหน่อยได้ครับ อันหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณครับ อ่าไม่มัดเหรอฮะ มัดอะไรมาครับคุณแม่ เอามัดใจผมเหรอ อ่า ขอบคุณครับ โอ้ตัวเล็ก ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ น้องลีโอครับ ว่าไงฮะคุณแม่ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ดูติดตามตลอดแล้วฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ ชื่นใจมาก วันนี้ครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่น้องลีโอได้มานะครับ และได้รับการต้อนรับจากทุกคนอบอุ่นมากๆ อีกเช่นเคยเลยนะฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้แล้วก็วลัยนะฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ อ่า คนดูทางออนไลน์ด้วยนะครับ นะฮะ ครับคุณแม่ ขอบคุณครับ อ่ะ ถ่ายรูปหน่อย อ่ะ มาฟังเพลงต่อไปกันดีกว่าครับ
สำหรับเพลงนี้เป็นงานเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณที่น้องตั้งใจนะครับนำมาร้องให้ทุกท่านได้รับฟังกันตรงนี้ครับ
ขอบคุณครับ
อุ้มลูกตามเมียครับ
อุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบถามหาแก้วตาของพี่ กลับจากงานเมียทั้งบ้านไม่มี เจ้าแอบหนี ทิ้งลูกหนี ไปกับใคร โอ้มีมะม่วงมาให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ โอ้พุ่มพวงดวงมณี เจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ ไปไหน ทิ้งลูกน้อยเหลือแต่รอยอาลัย ไม่ห่วงใย รู้หรือใจของแม่นา ลูกจะร้องคราวใด พี่ปวดใจ แค่ จะฟัง กล่อมลูกไป สะอื้นไปถึงหน้า ลูกก็ครางพ่อก็ครางกันสอง กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้อภัย แม่ หน้ามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ จำทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นหนี จากเลย น้องเร็วขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหมครับ ใครมีป้ายไฟโชว์ป้ายไฟใครมีมือโบกไม้โบกมือเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ น่ารักมากนะทางด้านหลังนะ กลับมาเถิดทูลใจ พี่ให้อภัยแม่ หน้ามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ จำทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นนี้ จากเลย
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับ
ยอดรักก็ร้องไปแล้ว สอนเพชรก็ร้องไปแล้ว